วีซ่าออสเตรเลีย 10 ปี ขอได้แล้ว ต้องทำยังไงบ้างมาดูกัน วีซ่าชนิดนี้เรียกว่า Visitor visa subclass 600 ก็คืออันเดียวกันกับที่เราคุ้นเคยกัน เพียงแต่ว่าเขาจะมีชื่อต่อท้ายว่า Frequent Traveler Stream มีคำว่า Frequent ด้วยนะ subclass 600 เหมือนกันแต่ว่าคนละอย่างกัน เขาเจาะจงเลยนะว่าวีซ่าชนิดนี้สำหรับประเทศเหล่านี้รวมถึงไทยแลนด์ด้วยตรงนี้ ก็สามารถขอวีซ่าชนิดนี้ได้ แต่ออฟต้องบอกไว้ก่อนนะ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ วีซ่าชนิดนี้เหมาะสำหรับคนที่มีประวัติการท่องเที่ยวที่เยอะพอ คืออาจจะเคยมาออสเตรเลียบ่อยๆ หรือไปเที่ยวประเทศอื่นๆมาเยอะแล้ว ไปเชงเก้นยุโรป ไปอเมริกา แคนาดา หรือนิวซีแลนด์อื่นๆ คือเคยมีประวัติการเดินทางที่ดี หรือมาออสเตรเลียบ่อยๆ ก็มีโอกาสจะได้ คือมันไม่ใช่ทุกคน แล้วก็ค่าวีซ่าเนี่ยสูงมากๆ ฉะนั้นไม่น่าจะเหมาะกับคนที่เพิ่งขอครั้งแรก เอาเป็นว่ามันคุ้มมากๆสำหรับคนที่ตั้งใจจะไปออสเตรเลียบ่อยๆ น่าจะเหมาะกับคนที่ไปทำธุรกิจ หรือไม่ก็คนที่ไปเยี่ยมเยียน เยี่ยมแฟน เยี่ยมญาติบ่อยๆ โดยเฉพาะคนไปเยี่ยมเยียนเนี่ยที่ไม่ได้พร้อมจะแต่งงานเนี่ย แต่อยากจะไปบ่อยๆเนี่ย และไปหลายครั้งแล้วด้วยนะ ก็สามารถลองยื่นขอวีซ่าชนิดนี้ได้ ก็คือข่าวมันเริ่มต้นจากตรงนี้ เดี๋ยวจะลงลิงก์ทุกอย่างเอาไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือมาจาก Melbourne Declaration เอาสรุปเลยก็คือต้องการจะสานสัมพันธ์กับประเทศในเขตอาเซียนนี่แหละ คือเขาบอกว่า Partnership for the Future เลยสำหรับออสเตรเลียและประเทศในเขตอาเซียน นี่ไงผู้คนจาก Southeast Asian Nation คืออาเซียนนั่นแหละ รวมทั้งติมอร์เลสเต้ได้โอกาสทำธุรกิจในออสเตรเลีย จริงๆ จุดประสงค์จริงๆของเขาน่าจะหมายถึงนักธุรกิจที่ไปออสเตรเลียบ่อยๆมากกว่า แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้อานิสงส์มาด้วย เนี่ยตรงนี้ก็คือเขาอยากให้นักธุรกิจเนี่ยได้ไปออสเตรเลียได้สะดวกขึ้น แต่ว่าประโยคนี้ก็บอกว่าเราก็ยังขยายวีซ่า 10 ปีสำหรับ Frequent Traveler Stream คนที่ไปบ่อยๆ จากประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วย สรุปแค่นี้ แล้วมาดูว่าถ้าเราได้เนี่ยมันคุ้มกว่ากันแค่ไหน อันนี้ที่เขาบอกนะ Visitor Visa Subclass 600 Frequent Traveler Stream ค่าวีซ่า 1,435 Australian dollar ก็คือเท่านี้ณวันที่พูด rate เป็นแบบนี้นะ rate ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ 30,000 ต้นๆบาทได้ 10 ปี ถ้าเทียบกับอีกอันหนึ่งวีซ่าท่องเที่ยวปกติ Visitor Visa Subclass 600 Tourist Stream ก็ชื่อเหมือนกันเลยต่างกันแค่อันนั้นมีคำว่า frequent เพิ่มมาด้วย ก็จะอยู่ที่ 195 Australian dollar 4,200 กว่าบาท ณ วันที่พูด rate เป็นแบบนี้ ก็ 4,200 กับ 30,000 กว่าบาท <laughs> ก็ถ้าใครไปบ่อยคงคุ้มแหละ คือปกติ Tourist Visa เฉยๆเนี่ยที่ไม่ได้ frequent เนี่ยเขาก็ให้ครั้งละ 1 ปีอยู่แล้ว 1 ปีก็คืออยู่ได้ครั้งละ 3 เดือนอยู่แล้ว แต่อันนี้ก็คือเหมือนได้มารวดเดียว 10 ปี แต่ว่าค่าวีซ่าก็เพิ่มขึ้นประมาณ 8 เท่า ก็มาดูรายละเอียดจากตรงนี้นะครับ ถ้าได้วีซ่านี้คุณจะสามารถเป็นนักท่องเที่ยว มาท่องเที่ยว มาเยี่ยมเยียนครอบครัวเยี่ยมเยียนเพื่อน ก็คือรวมทั้งแฟนด้วย แล้วก็วีซ่านี้สำหรับประชาชนจากประเทศเหล่านี้ก็คือมีไทยแลนด์อยู่ตรงนี้ด้วย ก็คือไทยแลนด์ขอได้แน่นอน แล้วก็คุณก็ยังคงต้องไปเก็บลายนิ้วมือ biometric ที่ศูนย์รับยื่นวีซ่าเหมือนเดิม ถ้าเกิดได้ 10 ปีจริงๆคงจะเก็บลายนิ้วมือแค่รอบเดียวนั่นแหละ แล้วก็มาแท็บตรงนี้เมื่อกี้ overview about this visa ก็มาดูตรงนี้เลย How long you can stay คุณจะอยู่ได้นานแค่ไหน วีซ่านี้อยู่ได้ถึง 10 ปี คุณสามารถเข้าออกออสเตรเลียได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการ แต่ระยะเวลาวีซ่าก็ยังหมดอายุวันเดิม คุณจะอยู่ได้ครั้งละ 3 เดือน โดยรวมเวลาแล้วคุณจะอยู่ได้ 12 เดือนภายใน 24 เดือน คือหมายถึงว่าในทางปฏิบัติอ่ะออกแล้วกลับเข้าไปได้ทันที แต่รวมๆแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ 12 เดือนภายใน 24 เดือน ก็คืออ๊อฟเคยถามมาแล้ว ถ้าเราออกจากออสเตรเลียเนี่ยเราอยู่ครบ 3 เดือนแล้วเนี่ยออกปุ๊บเรากลับเข้าไปได้เลยไหมเราต้องเว้นหรือเปล่าเขาบอกไม่ต้องเว้นแต่ว่ารวมๆเวลาแล้วก็อย่างที่บอกก็คือ 12 เดือนที่จะอยู่ได้ภายในระยะเวลา 24 เดือน ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเช็คว่าต้องขอยังไงบ้างก็คือตรงแท็บนี้ step by step นะครับ แต่เอาเป็นว่าดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือขอออนไลน์เหมือนเดิม เพื่อนๆสามารถดูวิดีโอที่ออฟเคยพูดเกี่ยวกับการขอวีซ่าออสเตรเลียแบบออนไลน์ได้ ก็คือใช้อันเดียวกัน แต่ว่าจะมาพูดถึงจุดต่างนิดนึง นี่ก็คือหน้าที่เราใช้ขอวีซ่าออสเตรเลียแบบออนไลน์นะ อันนี้คือออฟตัดมาเลย คือออฟกด new application มาแล้ว ก็คือล็อกอินแล้วก็กด new application มาแล้ว ก็คือเลือกหมวดว่าเป็นวีซ่าชนิดไหนแน่นอนว่าเป็น visitor แล้วก็เลือกเป็น visitor visa วงเล็บ 600 นี่ ก็คือที่เราจะต้องเลือกมันก็จะอยู่หน้าแรก ๆ อยู่แล้ว นี้คุณขอจากนอกออสเตรเลียใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็ location ก็ Thailand แล้วก็ citizen status เป็น citizen ทีนี้แหละ อันนี้แหละที่จะต้องเลือกให้มันต่างกับของเดิม ถ้าเราจะเอาวีซ่าออสเตรเลีย 10 ปีจริงๆ ก็คือต้องนี่อะไร frequent traveler stream ต้องเป็นอันนี้ แล้วเขาก็จะเตือนว่าเนี่ยมันมีค่าธรรมเนียมสูงนะ ก็ 30,000 กว่าบาทนะ แล้วก็สำหรับประเทศที่เขากำหนดเท่านั้นก็คือมีไทยแลนด์อยู่ด้วยเอาบอกไปแล้ว แล้วก็ให้เลือกจุดประสงค์ก็ tourism อีกอันหนึ่งก็คือ business ไม่ใช่ ต้องเลือก tourism แล้วก็เหตุผลที่เหลือก็ไปดูต่อในวิดีโอขอวีซ่าออสเตรเลียออนไลน์ได้ ถ้าจะขอ 10 ปีต้องเลือกเป็นอันนี้เท่านั้นนะ frequent traveler stream ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราเป็นคนใหม่ยังไม่เคยไปออสเตรเลียเลย แนะนำให้ขอแบบเดิมก็คือ tourist stream ซึ่งออมมีพูดถึงในวิดีโอขอวีซ่าออสเตรเลียออนไลน์อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราเคยไปออสเตรเลียมาหลายรอบ หรือเราเคยไปที่อื่นมาเยอะ จะเป็นยุโรปหรืออเมริกาหรืออื่นๆมาเยอะ แล้วครั้งนี้อยากท้าทายขอวีซ่าออสเตรเลีย 10 ปี ก็ลองดู แต่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ ก็ขอแบบปกติไปก่อน เอาไว้ไปหลายรอบแล้วค่อยมาลองอันนี้ เพราะว่าค่าธรรมเนียมสูงกว่าขอแบบปกติประมาณ 8 เท่า วิดีโอนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลอื่นๆ เกี่ยวกับการขอวีซ่านะครับ สามารถดูได้ใน gonoguide.com/visa ดูลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย แล้วถ้าเกิดมีคำถามก็ถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ